ตอนนี้รังสิมันต์โรมประกาศตามหาคน ตามหาใคร <laughs> ตามหาท่านนายก เนื่องจากอเมริกา ประกาศคว่ำบาตรฮ้วยวันกรุ๊ปอเมริกาเนี่ยตัดระบบการเงินไม่ให้ทำเหมือนธุรกรรมในประเทศได้ละ ฮ้วยวันกรุ๊ปมีหลานของวุ้นเส้นเนี่ย ถือหุ้นอยู่ เนื่องจาก คาดว่าน่าจะมีส่วนร่วมในการสแกมเมอร์ หรือพวกค้ามนุษย์ข้ามชาติ ส่วนเกาหลีใต้ <coughs> เตรียมจะใช้กำลังทางทหารถ้าหากกัมพูชายัง จัดการกับสแกมเมอร์ไม่ได้ นักเอ่อนักศึกษาอายุยี่สิบเองอ่ะ อืมไปเสียชีวิต หัวใจล้มเหลว เนื่องจากการถูกทรกรรม น่าสงสารมากเลยอ่ะ แล้วประเทศไทยก็เหมือนกันหลายคนแล้วเหมือนกัน มองว่ารังสิมันต์โรมก็มองว่าเขายังนิ่งเฉยอยู่ได้แทนที่จะเป็นหัวเรือใหญ่ก็เลยตามหา อยู่ไหน อยู่ไหน